ผมเพชรพนมรุ้ง MC เจ็ดเจ็ด หรือว่าเกียรติหมู่เก้าครับผม
ไฟต์นี้ซ้อมมากี่วันครับ
ตอนนี้ซ้อมมาประมาณเดือนหนึ่งครับ
ซ้อมอยู่ที่ค่าย
ครับค่ายเกียรติหมู่เก้าครับ
ก็อยู่ที่ บุรีรัมย์มีใครมาเป็นคู่ปล้ำคู่ซ้อมแล้วบ้างที่นั่น
บุรีรัมย์ครับ ก็มีซุปเปอร์เล็กครับ
แล้วก็พวกในค่ายช่วยกันเนาะตอนนี้เราอายุเท่าไหร่ละ
ครับผม ปีนี้ก็ยี่สิบหกย่างยี่สิบเจ็ด
อืมเราสูงเท่าไหร่
ร้อยเจ็ดสิบ
น้ำหนักปล่อยๆมามากี่กิโลครับ
ประมาณเจ็ดสิบโลครับ
เรามวยสไตล์อะไรครับ แล้ววันนี้เราเจอรุ่นพี่อีกแล้วเนาะ
ครับ
สู่เจริญ เคยเจอกันมาสองครั้งแล้ว
สองครั้งแล้ว
ก็คือผลัดกันชนะผลัดกันแพ้มา
ครับผม
ไฟต์นี้คือไฟต์ที่สาม
ครับผม
ว่าวันนี้ใครจะขึ้นสองก่อนว่างั้นเถอะ
ครับผม
เขามวยสไตล์อะไร
ก็เป็นมวยเข่าดุดันนะครับผม
แล้ววันนี้เราจะวางเกมวางแผนไง
ก็เรื่อยๆครับ ดูดูบนเวทีเอาครับผม
เราค่อยๆไปเรื่อยเนาะแล้วแก้ไขตรงนั้นเอาไฟต์ล่าสุดนี้เราต่อยไว้ที่
ครับ ครับผม ที่ญี่ปุ่นครับ
อ๋อไปต่อยญี่ปุ่นมาวันนั้น
ครับผม
มวย
คิกบ็อกซิ่งครับ
เป็นไง
ชนะครับ
ชนะมาแล้วอย่างมวยไทยที่เราต่อยไว้ล่าสุดนี่
ที่กับสุเจริญนะครับ
อ๋อ
ที่บุรีรัมย์ครับ
อ๋อต่อยที่บุรีรัมย์กับพี่เขานี่แหละแล้วก็พักเลยแล้วเราก็ไปญี่ปุ่นแล้วเพิ่งกลับมา
ครับ ครับผม
อืมร่างกายเราตอนนี้เป็นไงกี่เปอร์เซ็นต์
ก็เต็มร้อยครับผม
ร้อยเปอร์เซ็นต์เนาะสมบูรณ์แข็งแรง
ครับ ครับผม
บาดเจ็บไม่มี
ไม่มีครับ
เรียกว่าเย็นนี้พร้อมว่าจะได้สองก่อนหรือว่าจะโดนโดนก็
ก็เย็นนี้ก็เต็มที่ครับจะเอาสองให้ได้ครับผม
เต็มที่นะ อ่า อ่าเราต่อยมวยมารู้ๆทั้งหมดนี่เท่าไหร่ละกี่ร้อย
ครับ อะไรนะครับ
ที่ต่อยมาทั้งหมดนี่ประมาณเท่าไหร่ละ
จะจำไม่ได้ครับน่าจะหลายร้อยครับ
หลักร้อย เนาะเราคนจังหวัด
บุรีรัมย์ครับ
อาฝากเชิญชวนแฟนคลับเราหน่อย
ก็ฝากแฟนมวยชาวบุรีรัมย์และแฟนคลับเกียรติหมู่เก้าครับ ก็เย็นนี้เป็นกำลังใจให้ผมนะครับ เต็มที่แน่นอนครับ
โอเคขอบคุณมากครับครับผม